สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมนายประพจน์จันทรวงศ์ในจังหวัดกระทุ่มแบนครับก็ขอย้ำพันเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั้งในจังหวัดสมุทรสาครและก็จังหวัดอื่นๆนะครับที่เป็น นักท่องเที่ยว ในช่วงนี้ที่อำเภอกระทุ่มแบนนะได้จัดงานกระทุ่มแบนเทรดแฟร์หกสิบสี่ครับซึ่งเป็นการจัดงานครั้งแรกนะที่ เราจัดเพื่อ ต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ของอำเภอกระทุ่มแบนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด นะครับ แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจใน ของ ในระดับฐานรากนะฮะวัตถุประสงค์การจัดงานเนี่ยก็คือ นำได้ นำ ประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนำสินค้าภาคอุตสาหกรรมนะช่วงปลายปี ที่ อยู่ในสต็อกเอามาขายในราคาถูก นะครับแล้วก็ นำสินค้าจาก อาชีพกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มโอท็อปนะได้ นำมาขายแล้วก็อีกอย่างก็ นำผลิตผลทางการเกษตรจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประกอบที่ทำสวนพืชผักผลไม้มาขายนะเพื่อเป็นการสร้างรายได้ หลังจากที่สถานการณ์ในพื้นที่ของอำเภอกระทุ่มแบน ในสถานการณ์โควิดเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีขึ้นนะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็เลย ตรงนี้ถือว่าเป็นการช่วยพี่น้องประชาชนครับในการที่จะ ที่เขาได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญทุกท่านครับมา เลือกดูสินค้าที่ราคาถูกแน่นอนเพราะเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายกับผู้ประกอบการนะครับกับกลุ่มอาชีพกับชาวสวนไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยเพราะฉะนั้น เราก็เน้นย้ำว่าสินค้าที่นำมาขายเนี่ยต้องเป็นสินค้าราคาถูกนะเพราะฉะนั้นก็ช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ก็อยากจะเรียนทุกท่านให้มาเที่ยวมาจับจ่ายของราคาถูกเพื่อไปฝาก ญาติสนิทมิตรสหายฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับเราจัดกันวันที่วันนี้นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สามวันนะการเดินทางก็ มีถนนสายหลักสองสายนะครับทางเพชรเกษมทางเพชรเกษมขาออกจากกรุงเทพมาพอมาเจอแยก ถนนพุทธสาครก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะอยู่ถนนพุทธสาครครับมาจากพระรามสองก็ มาถึงมหาชัยก็วิ่งเข้ามาที่กระทุ่มแบนนะครับมามาเราเปิดบริเปิดร้านเปิดจำหน่ายสินค้าตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มครับทุกวันครับก็ขอเชิญทุกท่านได้ มาเที่ยวมาชม ในการแสดงหลายๆอย่างแล้วก็คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเราก็เปิดบริการฉีดวัคซีนกลุ่มแรกให้เป็น ไฟเซอร์นะฮะ โดยส่วนของคนสมุทรสาครและคนที่มาพักอาศัยนะครับก็ขอเชิญทุกท่าน ได้มาลองมาเที่ยวดูครับนะครับแล้วจะจะรีวิวต่อครับครับ
ครับครับครับ ครับผม
Audio Jungle.